เราก็เปิดไฟต้มน้ำให้มันร้อนก่อนนะคะ อันนี้คือ ถุงไข่มุกที่น้ำซื้อมาเนาะแต่ว่าอันนี้น้ำทำเองนะคะ คือ
ไข่มุกเราทำเอง
ใช่ไข่มุกเราทำเองนิชาทำกับแม่เนาะ
อยาก
แล้วทีนี้ทำแล้ว
น่า
<laughs> ทำแล้วเราก็ปั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้น้ำมันร้อนก่อนสิเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อน
เขา
อันนี้คือเราปั้นแป้งมันนะคะผสมกับฮันนี่นะเนี่ยเขาก็ผสมนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอร่อยไหมลูก
อยาก
อยาก นิชาอยากกินนะคะเราก็ทำอย่างนี้นะคะต้มน้ำก่อนนะอันนี้เราปั้น แป้งปั้นอะไรให้มันเป็นกลมๆแล้วก็คลุกแป้งไว้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ในช่องฟรีซนะ
เราทำแบบนี้ อยาก
เอาไปใส่ให้ช่องฟรีซแต่ว่าตอนใส่อะค่ะต้อง ใส่ แล้วก็แยกกันอย่างนี้นะคะแยกให้มันเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะถ้ามันติดกันเวลาที่ต้มอะค่ะมันจะ ไม่ได้นะมันจะไม่เป็นชิ้นๆนะแล้วทีนี้รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่เดือด มันจะแตกใช่ไหมลูก
เนี่ย
มันจะแตกมันจะไม่สวยนะคะ แป้งมันนะคะเขาก็จะละลาย กับน้ำนะคะ นี่ นะ เราก็รอให้น้ำเดือดนะนี่นะคะพอมันเดือดแล้วเอาน้ำเอาใส่เลยค่ะลูกเอาใส่เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ใส่ เอาใส่เลยเอาใส่เลยเดี๋ยวแม่เก็บให้
ทุกอันหนึ่ง
อย่าเอาใส่ เอาเยอะไหมคะลูกเอาเยอะไหม
ดาว อย่า เอาเยอะ
พอแล้วไม่ต้องเยอะมากนะเดี๋ยวมันกินไม่หมด
ถึงอยากให้เอาอันนึงใส่โอเค
ไม่เอาพอยัง
เฮ้ยไหม
นี่นะคะเราจะกินแค่ไหนเราก็
ดูนี้มันติดด้วยกัน
เอาออก เอาใส่ให้มันพร้อมๆกันนะคะมันจะได้สุกพร้อมๆกันเนาะ พอหรือยังลูกเอารีบใส่เร็วพอแล้วเก็บ อ่ะ ทำเส้นให้แม่ดูดิ เนี่ยค่ะเราก็ต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งไข่มุกของเราลอยขึ้นมานะคะ นะ
มาม่า
ต้องเปิดที่ดูดอากาศ
จะปิด
ไม่ปิดหรอกเดี๋ยวมันหนีบมือนะเอาวางไว้ดีๆ
หน่อย มันหนีบมือ
นี่เห็นไหมพอมันลอยใช่ไหมคะลูกทำไงต่อ มันก็จะได้มันก็เริ่มจะได้แล้วนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้ที่นึงเสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เรามีนะคะเราก็จะเป็นนี่เครื่องปรุงที่เรามีก็คือ coconut milk นะคะแล้วก็เกลือนะคะแต่ใส่ขวดกะปิ <laughs> แล้วก็น้ำตาลนะคะนี่เราก็จะทำนะคะทำของหวานวันนี้นิชาบอกแม่ทำให้กินหน่อยนะคะเสร็จแล้วอันนี้เราก็ เขย่าเขย่ามัน2 วันแล้วนะคะ นะคะทีนี้นะคะ เราต้มได้ที่แล้วเนาะ เรามันลอยหมดแล้วนะ เราไว้สักพักหนึ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอาไป ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะ เพราะว่าทุกคนจะเห็นไหม ว่าน้ำมันจะแบบ น้ำมันจะเหนียวเหนียวอะถ้าเราใส่ coconut milk ตอนนี้นะคะ ใส่น้ำมะพร้าวตอนนี้เนาะมันก็จะเหนียวเนาะ เออแล้วแต่คนแต่ว่าส่วนมากแล้วอะน้ำจะทำเอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็เอา มะพร้าวใส่แล้วก็น้ำตาลใส่เกลือใส่นิดนึงนะคะ ก็ได้ของหวานเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่วันนี้ มีมันอยู่เนาะมันเชื่อมก็เอามันใส่ก็ได้ค่ะ มันเชื่อมตั้งแต่วันนู้นแหละค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ ก็เป็นแนวของหวาน ถ้าอยากรู้ว่ามันสุกหรือไม่สุกเพื่อความ แน่ใจนะคะ ชิมค่ะ สุกแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราล้างแล้วนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันก็จะ ไม่เป็นเมือกเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราต้องการให้รสชาติมันนะคะ เราจะเอาไปทำ เรียกว่า ไข่มุก ใส่ชาค่ะ เราก็ต้องเอาน้ำผึ้งใส่นะคะ เพราะเราทำเองเนาะเราไม่ได้ผสมน้ำผึ้งตั้งแต่ทีแรกนะคะ เราก็เอาน้ำผึ้งใส่นะคะ นะ
น้ำผึ้งมันใส่ยังไงได้
ก็หนูจับช้อนสองอันลูกจับช้อนสองอันแล้วก็นั่นแล้วคน นะน่าคน นิชาเป็นคนเอาคนนะ อ่ะทำสองเอาสองช้อนลูกทำติ เนี่ย แล้วมันก็จะเป็นน้ำผึ้ง นะคะ นี่ มันก็จะเป็นไข่มุกอ่ะลองชิมดูก่อน หวานพอดีไหม ช้าๆลูก หวานพอดีไหมลูก อร่อยไหม มันก็จะเป็นรสน้ำผึ้งนะคะ
หาเงินจังจุดเยอะจัง
อะไรนะ เป็นไง อร่อยไหม อ่ะชิมชิม ไหนยกนิ้วโป้งใหม่ดิ โอ้ อร่อย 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 อือหือ นี่นะคะ เราเอากะทิใส่นะคะ หลังจากที่เอาน้ำเชื่อม น้ำตาลใส่ ไม่ใช่สิ น้ำผึ้งใส่นะคะ <laughs> เราก็เอาน้ำกะทิใส่ เอาเกลือใส่นิดนึงนะคะ อร่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทานได้เลย อร่อยไหมคะ
เนี่ย
อาชิมก่อนเด อร่อยก่อนแล้ว เป็นไงคะ เป็นไงล่ะ
ร้อนนะ
ขนมบ้านเรานะคะนี่ เป็นไงคะ ยกนิ้วโป้งเลยไหม อร่อย เหนียว <laughs> อะดึงกระดึงกระดึงดึงกระดึงกระดึงอะดึงกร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 ะดึง
ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ คอมเมนต์ให้น้ำด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ